แม่พาท่านมาแอ่วกาดเมืองใหม่แหมแล้วครับพี่น้องจ๋าวันนี้มาจ่ายกาดครับพี่น้องจ๋ามาปะมะละกอปะโต้วางเพลินทนทึกครับพี่น้องขออนุญาตครับพี่ นี่ครับพี่น้องจ๋า เมืองมะละกอครับพี่น้องจ๋าโอ้โห นี่มาปะอ้ายเปิ้ลครับทันทีจะซื้อไอ้เครื่องเหลานี่ครับพี่น้องจ๋าไอ้เครื่องเปิ้ลห้องไหนเครื่อง
เครื่องสไลด์เครื่องสไลด์ครับสไลด์เส้น
ทำบักกล้วยเทศ อ๋อนี่ครับซื้อไปละเตือแล้วอันนึงครับพี่น้องจ๋าแล้วมันหนาผมก็บอกหูมันยังไงมันจะต้องแก้ยังไงเป็นว่าเปิ้ลจะเอาพลาสติกใส่ครับนะลองให้มันบางแหมเส้นมันก็จะเป็นมาตรฐานมันครับพี่น้องจ๋ามีหลายอย่างฮะมีทั้งมะม่วงก็ได้ผมนั้นเอาไปขูดมะม่วงครับฟันหาย <laughs> อันนี้900 บาทครับพี่น้องจ๋าท่านใดสนใจติดต่อไอ้พลนะครับเนาะ0843742521ครับพี่น้องจ๋าไอ้พลเหมือนที่ดังๆนี่นะอันนี้ดังเหลือไอ้พลท่านก่อนเนอะ <laughs> ครับจะได้อันนี้โอเคเลยเนาะอ๋อทำมาเมินเลยนะครับโอ้โหนี่ครับพี่น้องจ๋าคนตังเหนือหรือคนตังนี้นะมักขนาดนั้นต่ำส้มนี่นะเหมาะแต่ขอบคุณมากครับไอ้พลครับสวัสดีครับ ผมมาสั่งไว้ละตามนั้น ขอบคุณครับไอ้พล
ครับครับ
ครับ